โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจรายงานผลบอลทาง Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 31 มีนาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 1 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับในช่อง YouTube รายงานผลบอลนะจ๊ะ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 ก่อนเลยครับเชียงใหม่ FC ครับเอาชนะด้านสมุทรสาคร FC ไป 3-1 อุทัยธานีครับพ่ายกับอุดรธานีไป 1-2 ระนองยูไนเต็ดครับเอาชนะศรีสะเกษไป 1-0 ลำปาง FC เอาชนะด้านขอนแก่นยูไนเต็ดไป 3-0 แพร่ยูไนเต็ดครับเอาชนะทางด้านชัยนาทฮอร์นบิลไป 2-1 ขอนแก่น FC ครับพ่ายกับศุลกากรยูไนเต็ด 0-1 เกษตรศาสตร์ FC ครับพ่ายกับหนองบัวพิษไป 0-3 ราชนาวีครับพ่ายกับอยุธยายูไนเต็ดไป 2-3 นครปฐมยูไนเต็ดครับเอาชนะทางด้าน JL เชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 3-2 ผลฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาตินะครับสวีเดนเอาชนะเอสโตเนียไป 1-0 สวิตเซอร์แลนด์ครับเอาชนะฟินแลนด์ไป 3-2 ผลฟุตบอลโลก 2022 นะครับอาร์เมเนียครับเอาชนะโรมาเนียไป 3-2 มอลโดวาครับพ่ายกับอิสราเอลไป 1-4 ลิทัวเนียครับพ่ายกับอิตาลีไป 0-2 ยูเครนครับเสมอกับคาซัคสถานไป 1-1 อังกฤษครับเอาชนะโปแลนด์ไป 2-1 ออสเตรียครับพ่ายกับทางด้านเดนมาร์ก 0-4 ลิเตนสไตน์นะครับพ่ายกับไอร์แลนด์ไป 1-4 สเปนครับเอาชนะทางด้านโคโซวาไป 3-1 สกอตแลนด์ครับเอาชนะทางด้านหมู่เกาะเฟโรไป 4-0 ซานมาริโนครับพ่ายกับแอลเบเนียไป 0-2 เยอรมันละครับพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านมาซิโดเนียเหนือไป 1-2 ไอร์แลนด์เหนือครับเสมอกับบัลแกเรีย 0-0 บอสเนียครับพ่ายกับทางด้านฝรั่งเศสไป 0-1 อันดอร์ราครับพ่ายกับทางด้านฮังการีไป 1-4 และกรีซครับเสมอกับจอร์เจียไป 1-1 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษนะครับจิลลิงแฮมครับพ่ายขอประทานอภัยครับจิลลิงแฮมนะครับเอาชนะทางด้านวีแกนไป 1-0 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนนะครับอัลบาเซนเต้ครับพ่ายกับคาเตลอนไป 0-1 และซาบาเดลนะครับเสมอกับคิโรนาไป 2-2 ส่วนคู่มิลันเดสนะครับเลื่อนการแข่งขันนะครับ สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ 1 เมษายนนะครับ ก็จะมีฟุตบอลโลกนะครับ 2022 นะครับ โดยคู่แรกจะเตะเวลา 6 โมงเช้านะครับ เกนาดาครับจะพบ ขอประทานอภัยนะครับ นี่เป็นผลฟุตบอลนะครับของวันที่ 31 นะครับ มีนาคมนะครับที่เตะไปรอบเช้านะครับ ขอประทานอภัยจริงๆนะครับ เกนาดานะครับเอาชนะด้านของหมู่เกาะเวอร์จินไป 1-0 บาเบโดสครับเอาชนะด้านของแอนวิล่าไป 1-0 เบอร์มิวดานะครับ ถล่มเอาชนะอารูบาไป 5-0 สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ 1 เมษายนนะครับ ก็จะมีโปรแกรมเอลีกของออสเตรียนะครับ โดยคู่แรกเตะเวลาบ่ายโมง 35นะครับวิทเทิลยูไนเต็ดนะครับจะพบกับเมลเบิร์นซิตี้ แล้วก็คู่บ่าย3:40นะครับเซนทรัลโค้ดครับจะพบกับอดีลายูไนเต็ดนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมนะครับเซกุนด้าลีกาของสเปนนะครับ โดยคู่แรกเตะเวลา 4 ทุ่มครับเอ็ดบันยอนจะพบกับทางด้านของฟูเอลลาบาดาคู่เที่ยงคืนนะครับมายอร์กาพบกับเลกาเนสคู่ตี 2ครับลาพามัสนะครับจะพบกับลูโก้และตี 2:30นะครับซาราโกซาจะพบกับกาเตเคนานั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 31 มีนาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 1 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ วันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพจรายงานผลบอล ทางช่อง YouTube ของเรานะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก ตอนเช้านะครับจะเดินทางกลับจากต่างจังหวัดนะครับ มา ที่บ้านนะครับ ก็เลยรีบมาทำคลิปให้ทุกท่านก่อนนะครับ ก็อาจจะมี พูดผิดพลาดประการใดบ้างนะครับ เพราะว่าเนื่องจากต้องตื่นแต่เช้านะครับ ยังไงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ